เม็ด เพิ่งก่อนลูก
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่สุนัขเต็มเลย
ไหม
เอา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 ระวังลูก วันนี้ไม่ได้ใส่ผ้าใบมา <laughs> ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเดี๋ยวล้มนะ
ลูก ระวังลูก นี่ดูยายไหมพรวนดิน นี่วันนี้มาดูสวน คุณยาย ช่วยยายไหมเนี่ยช่วยยายทำอะไรคะ
ช่วยไหมคะ
ช่วยคุณยายทำอะไรคะ เดี๋ยวมาช่วยยายทำอะไรคะเนี่ย ยายเนี่ยขุดดิน มะพร้าวอีกแล้วมะพร้าวอ๋อ มะพร้าวไหนแม่ดู มะพร้าว
มะพร้าวอยากกิน
โอ้ยยุงอ่ะเหรอลูก ยุงอ่ะเหรอ
เฮ้ยยุงเยอะนะ ห้าโมง
เดินเล่นอ่ะ อยากจะออกจากบ้านยายให้อะไรน่ะยายให้ผักอีกแล้วขอบคุณค่ะยายยัง
ดูหาหมอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณสวยๆด้วยสิลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยายให้อะไรน่ะถั่ว
ปวดอย่างอย่าง นี
โอ้ยยายให้ถั่วหนูชอบไหมคะ
่ อืมเอาไปล้างไปต้มก่อนนะคะลูก
โอเค
โอเค
โอเคอ่ะ มีโอเคด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปล้างน้ำก่อนเออ
ต้องล้างอ่ะ ยายให้ขอบคุณยายยังคะขอบคุณสวยๆยัง
ขอบคุณแล้ว
เอ้ ยเอาเอาทำเป็นสองกล้องอ่ะ
เล่นได้ทุกอย่างนะ หยิบจับอะไรก็เล่นได้ทุกอย่าง
นี่ก็ไปสวนคุณยายสีแพรนะคะคุณยายก็ให้เสาวรสมาแล้วก็ให้ถั่วมาด้วย ให้น้องเบสมานะคะ นี่มาเลย ตอนเย็นแล้วหนูก็จะพาน้องเบสอาบน้ำก่อนค่ะอาบน้ำกันนะคะเร็วๆปะ
ไม่มีต่อ
มาทำเก็บมามารีใช่ไหมคะ ใช่ไหมนี่ค่ะโอ้มามารี ตอนนี้เก็บได้แล้วค่ะมีลูกสีดำเต็มเลย เดี๋ยวเก็บให้น้องเบสอ่ะน้องเบส เปิดน้ำจะล้างมามารีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณแม่เก็บให้นะคะโอเคไหม รดน้ำต้นไม้เหรอลูก <laughs> เปิดน้ำรดน้ำต้นไม้เหรอ เก็บมามารีกันต่อนะคะก่อนที่จะเข้าบ้าน อ่าเข้าบ้านค่ะ